สวัสดีครับผมครูนพดลสมใจนะครับวันนี้ครูจะสรุปเรื่องของการออมแล้วก็การลงทุนมาดูความหมายของการออมกับการลงทุนนะครับ ความสำคัญของการออมการลงทุนต่อระบบเศรษฐกิจนะครับ หรือ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของประเภทของการลงทุนปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการออมการลงทุนปัญหาการออมปัญหาการลงทุนในประเทศไทยซึ่งเป็นเนื้อหาในบทเรียนที่เราจะต้องเรียนกันแล้วก็ครูจะมาสรุปให้ สั้นที่สุดเข้าใจที่สุดนะครับเรื่องที่1ความหมายของการออมการออมนั้นคือการเก็บ ส่วนหนึ่งของรายได้ส่วนหนึ่งหรือบางส่วนของรายได้ไว้ อาจจะเป็นการเก็บด้วยตนเองฝากธนาคารหรือ วิธีการอื่นใดที่เป็นการออม ส่วนการลงทุนนะครับการลงทุนคือการทำให้ทรัพย์ หรือเงินตราหรือสิ่งนั้นมันงอกเงยเพิ่มพูนขึ้น นะครับ ซึ่งการลงทุนนั้นถ้าพูดอีกแบบหนึ่งเนี่ยการลงทุนก็อาจได้ว่า เป็นการออมประเภทหนึ่ง แต่เป็นการออมที่มีความเสี่ยงมากกว่าการออมปกติ นะครับ มีผลตอบแทนมากกว่าการออมอันนี้คือการลงทุน การลงทุนพูดตอนนี้เลยก็คือการลงทุนมี2แบบคือการลงทุนทางตรงกับการลงทุนทางอ้อม การลงทุนทางตรงคือการที่เรานั้นไปเป็นเจ้าของกิจการหรือทำอะไรตรงด้วยตนเอง ยกตัวอย่างเช่นเราไปซื้อ แฟรนไชส์เปิดร้านบะหมี่ เปิดร้านส้มตำเปิดร้านขายหนังสือตัดผมเอง ขายลอตเตอรี่เองอันนี้ลงทุนทางตรง แต่ถ้าเป็นการลงทุนทางอ้อม เช่นเก็งกำไรทอง เก็งกำไรที่ดิน หรือเล่นหุ้น อันนี้คือการลงทุน ทางอ้อมนะครับ ดังนั้น เราก็จะ รู้จักละว่าการออมคืออะไรการลงทุนคืออะไรสรุปง่ายๆการออมคือเก็บบางส่วนไว้ นะครับเพื่อใช้จ่ายในอนาคต ส่วนการลงทุนคือทำให้มันงอกเงยยิ่งขึ้น อาจจะเป็นการออมรูปแบบหนึ่งหรือการนำเงินออมที่เราได้มา ไปลงทุนต่อ ก็ได้หมดนะครับอันนี้คือการลงทุน เรามาดูนะครับ การลงทุนเนี่ยนะครับถ้าเราจะพูดถึงให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับการลงทุนกับการออมชัดเจนยิ่งขึ้นต้องพูดถึงความสำคัญของมันความสำคัญของการออมกับ การลงทุนนะครับ ที่มีผลต่อระบบเศรษฐกิจ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับการออมเนี่ย เราออมเงินเราใช้จ่ายเงิน ภาครัฐก็ได้ประโยชน์จาก การออมคือการนำเงินของเราเนี่ย ไปหมุนเวียนซะก่อนสมมุติเราเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับธนาคารก็จะนำเงินก้อนนี้ที่ไม่ใช่เงินฝาก เพื่อถอนเนี่ยนะครับนะที่อาจจะเป็นเงินฝากประจำหรือ ฝากอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันมีระยะเวลาค่อนข้างยาวนาน ธนาคารนะครับก็จะนำเงินเหล่านี้ไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ นะครับ ส่วนการระดมเงินออมระดมเงินทุนอะไรพวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่รัฐบาลจะใช้ในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจได้ นะครับ ก็เป็นนโยบายทางการเงินการคลังก็ว่าไปนะครับ ดังนั้น อันนี้เป็นความสำคัญ นะครับ เรามาดูนะครับว่าการออมนั้นมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับปัจจัยสำคัญที่ สามารถกำหนดการออมและการลงทุน ปัจจัยที่1นะครับก็คือเรื่องของ ปัจจัยที่กำหนดการออมนะครับปัจจัยที่1คืออัตราเงินเฟ้อ นะครับ อัตราเงินเฟ้อสูง คนที่ออมเงินเนี่ยต้องคิดหนักละ เนื่องจากว่าดอกเบี้ยมันไม่หนีเงินเฟ้อ นะครับ เงินเฟ้อมันมากกว่าอัตราดอกเบี้ย เอาสู้เอาเงินไปทำอย่างอื่นไม่ได้คนก็ออมน้อยลง 2. ผลตอบแทนที่ได้รับจากการออม ดอกเบี้ยมันน้อยนะครับมันไม่สามารถนำไป มันเก็บแล้วไม่คุ้มนะครับสู้เอาเงินไปซื้อทองคำไปลงทุนอย่างอื่นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันจึงทำให้ คนเนี่ยออมน้อยปัจจัยที่กำหนดก็คือเรื่องของ ผลตอบแทนนะครับ 3. นะครับ ความรู้สึกหรือการคาดการณ์ในอนาคตทำให้คนเนี่ยออมน้อยลง ยกตัวอย่างเช่นนะครับว่า ประชาชนเนี่ยมีความเข้าใจณตอนนี้เลยว่ารัฐบาลจะต้องเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นในอนาคต จึงทำให้ประชาชนนั้นอยากฝากเงินน้อยลงหรืออยากออมเงินน้อยลงนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในทางตรงกันข้ามถ้าปัจจุบันนี้รัฐบาลลดภาษี ประชาชนก็อยากฝากเงิน มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะจะได้ไม่เสียภาษีอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะได้นำเงินออมของตัวเองเนี่ยไปใช้จ่ายในอนาคตได้นะครับอันนี้คือ การคาดการณ์ และปัจจัยที่4นะครับก็คือเรื่องของรายได้ของคนคนนั้นเนี่ยนะครับที่จะเก็บเงินออมเนี่ยถ้ามีรายได้มากเนี่ยนะครับ ก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า มีแนวโน้มที่จะออมเงินสูง แต่ถ้ามีราย ได้กับรายจ่ายมันมากกว่ารายได้เนี่ยนะครับ คนคนนั้นนี่ย่อมไม่ออมเงินแน่นอนครับเพราะปกติเงินที่จะใช้ยังไม่มีอยู่แล้ว นะครับและขณะเดียวกันนะครับข้อที่5คือเทคโนโลยีที่มันอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเงินธนาคารมากขึ้น อย่างเงี้ย มีผลแน่นอนครับว่าทำให้ประชาชนเนี่ยอยากออมเงิน เช่นมีแอปพลิเคชันต่างๆ หรือ ส่งผลให้ประชาชนเนี่ยอยากออมเงิน หรือไม่อยากออมเงินก็ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีทั้งหมด นะครับ เขาเห็นความสำคัญนั้นหรือไม่ อย่างเงี้ยนะครับ เทคโนโลยีก็จะช่วยให้คนอยากออมเงินมากยิ่งขึ้นได้ ในกรณีที่มีแอปพลิเคชันอำนวยความสะดวก เก็บเงินง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันไม่ต้องเดินไปธนาคาร ฝากตอนไหนก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยที่กำหนดเรื่องของการออมนะครับ ส่วนในเรื่องของการลงทุน ปัจจัยที่กำหนดการลงทุนนะครับ ก็คือเรื่องที่1ก็คือเรื่องของค่าเงิน นะครับ หรือค่าของเงินเนี่ยนะครับ ซึ่งค่าของเงินเนี่ยนะครับ เงินแข็งเงินอ่อน เงินเฟ้อเงินฝืด นะครับ ภาวะทางการเงินอย่างพวกนี้นะครับ มักจะส่งผลต่อ การลงทุน และความมั่นใจของนักลงทุนก็จะมีลดลงหรือเพิ่มขึ้น ตามสิ่งเหล่านี้ และประเด็นที่2คืออัตราผลตอบแทนเหมือนกันกับ การออม อัตราผลตอบแทนและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ความเสี่ยงยิ่งสูงมากคนอาจจะยิ่งลงทุนน้อย นะครับ แต่โดยปกติแล้วทั่วไปเนี่ยนะครับ คนเรามักต้องการผลตอบแทนที่สูงความเสี่ยงต่ำซึ่งมีน้อยมากในระบบการลงทุน นะครับ ซึ่งการลงทุนที่มีความเสี่ยงแน่นอน และในทางเดียวกันเนี่ยนะครับ การลงทุนกับความเสี่ยงผลตอบแทนยิ่งมาก ความเสี่ยงก็อาจจะยิ่งสูงตามไปด้วย นะครับ และประเด็นที่3เหมือนกันกับข้อของการออมก็คือเรื่องของการคาดการณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ในอนาคต ถ้าปัจจุบันนักธุรกิจนักลงทุนเขามองว่าในอนาคตประเทศไทยเศรษฐกิจหดตัว การลงทุนลดลงแน่ แต่ขณะเดียวกันถ้า มองเห็นแล้วว่าในอนาคตประเทศไทยสดใส เศรษฐกิจดีแน่นอนโฟลว์แน่นอนไหลลื่นแน่นอน นักลงทุนก็อยากจะ ลงทุนเพิ่มขึ้น นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการคาดการณ์ของนักลงทุน ซึ่งใช้ข้อมูลสถิติต่างๆมาช่วยในการวิเคราะห์ในการคาดการณ์สิ่งเหล่านี้ และประเด็นที่4นะครับ ขนาดของรายได้ อันนี้ เห็นได้ชัดเจนนะครับ คือคนที่มีรายได้มากๆ มหาเศรษฐีมีเงินเยอะๆ ก็แสดงว่าจะต้องลงทุนมาก มีแนวโน้มในการลงทุนมาก แต่ถ้า ไม่มีผู้รายได้มีรายได้มาก คนรายได้น้อยทั้งหมด ขนาดการลงทุนก็จะน้อยตามไปด้วย การระดมทุนอะไรก็จะยากยิ่งขึ้น นะครับ อันนี้ พูดในความหมายของปัจจัยในการ ลงทุนนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ปัญหาในประเทศไทยที่เกิดขึ้น ที่ส่งผลต่อการออมของคนในสังคมไทยมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือประชากรโดยเฉลี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมีรายได้น้อย มีเงินเดือนมีรายได้ส่วนใหญ่นำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคทั้งหมด คือไม่ได้เหลือเก็บนั่นเอง นะครับ 2. ประชาชนประชากรขาดความรู้ในเรื่องของการออม นะครับไม่เข้าใจว่าออมไปเพื่ออะไรไม่มีจุดมุ่งหมายไม่เห็นความสำคัญของการออมนะครับ และอันต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของภาวะทางเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจตกต่ำ รายได้ของประชากรถดถอยหรือรัฐบาลต้องการกระตุ้นให้ ประชาชนใช้จ่ายรัฐบาลก็มักจะลดดอกเบี้ยเงินฝากนะครับซึ่งทำให้การเก็บออมหรือออมในระบบเนี่ยมันน้อยลงเพื่อให้คนเอาเงินไปใช้จ่ายดังนั้นปัญหาการออม คนก็ไม่อยากออมเพราะดอกเบี้ยมันต่ำนะครับอันนี้เข้าใจง่ายๆอย่างนั้น และปัญหาของการลงทุน ในสังคมไทยที่ชัดเจนที่สุดนะครับก็คือ ก็ประชากรมีรายได้น้อยเหมือนเดิมนะครับ2ขาดความรู้3การเปลี่ยนแปลงคือที่จริงมันความหมายเดียวกันดังนั้นปัญหาของการออมและการลงทุน ก็คือ1รายได้ของประชากรมันต่ำ2เขาขาดความรู้เรื่องการออมและการลงทุน3ก็คือเรื่องของภาวะทางเศรษฐกิจ ภาวะทางเศรษฐกิจ นะครับที่จริงก็อาจจะพูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำ ด้วยก็ได้นะครับอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ดังนั้นถ้าสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า กลุ่มประเทศไหนที่มีการพัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของการออมในภาคประชาชนค่อนข้างสูง ส่งเสริมการใช้จ่ายแต่ให้มีการออม และการลงทุน เพื่อให้ทุกส่วนนั้นพัฒนาไปพร้อมๆกันเป็นการลงทุนที่จริงเนี่ยถ้ามันมีผลตอบแทนที่ดีรัฐบาลให้ความช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นทำให้เกิดที่เรียกว่าอะไร การกระจายรายได้อีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้สรุปให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับก็เป็นการทบทวนในส่วนเนื้อหาเรื่องของการออมแล้วก็การลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบ การสรุปเนื้อหาหรือการเล่าให้ฟัง สำหรับบางท่านที่รู้แล้วก็ ช่วยกันเพิ่มเติมเติมเต็มนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ